น้องเจิง อาการมันเป็นยังไงบอกแม่หน่อยดิลูกฮะมันเป็นยังไงไม่อยากเข้ากล้องวันนี้ฮะลูก เบื่ออีพูดอีพ่องไหม เล่นแรงเหมือนเหนื่อยไม่อยากเข้ากล้องมันคาน อ่ะน้องนะลูกลูกอีช่าน้องเลยแล้วไม่ไปไหนเลยคืนนี้ไปรอบดึกไหมรอบดึกไงแม่ก็นอนก่อนสิแม่ตรงนี้หนูนอนหนูง่วงนอน เดี๋ยวรอบดึกกันแม่โอ้ยง่วงชิบหายไปวอดเลยโอ้ยคือไข่มึงอย่างเงี้ย ง่วงอะไรอย่างเงี้ยมึงนอนอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วมึงเป็นไงเนี่ย สบายแม่พึ่งไข่พัดลมเย็นชื่นใจเฮ้ยกินมาดามหอมชื่นใจ มันเป็นอะไรแม่ไม่ไปนอนนะแม่แม่ไปนอนดิถ้าแม่นอนเลยหนูจะแอบไปหา หาใครไปหาพี่แถไงแม่ไอ้ยักษ์เข้าห้องไปดิมันเป็นอะไรเนี่ยว่าก็อยากนอนกับเรือเป็นไรอะให้ลำเกิงหรือเป็นไรหรือเป็นไร โอ้ยอยากนอนเอาอยากนอนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูนี่ดูดำเกิงเอาดูที่ใครมาไปดูที่พี่ช้างมาแล้วอย่าเห่าไปดูพี่ช้างดูพี่ช้างดู น่ารำคาญแม่เอามันเข้าห้องไปเลยปะหนูจะนอนคนเดียวโอ้โหดูฟันน่ากลัวจังเลยนอนอยากนอนนะแม่ครับแม่ครับแม่แม่แม่แล้วแม่กล่อมให้หนูหน่อยดิ นกกระปูดหนูไม่เอาหนูจะเอา เห่าว่าเพลงเห่านะแม่ เมื่อเธอเริ่มจะเป็นเห่า โอ้ย ตัวเห่ามันใหญ่ ใช่ไหม แม่เพลงอะไรเพลงแม่ใครแต่งให้แม่ ใครแต่งเพลงให้แม่แม่ทางนู้นทะเลาะกันแล้วฆ่ากันเลยแม่ฆ่ากันแล้วพี่โตจะเอาอะไร อะไรกันลูกเหนียงไม่เอาลูกลูกเหนียงไม่ทะเลาะกันนะคะลูกเหนียงไม่ทะเลาะกันนะคะเดี๋ยวไปนอนกับแม่เดี๋ยวลูกเหนียงมานอนกับแม่นะ รู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหมพี่ช้างทำอะไรลูกมานี่นะ แม่เบื่อว่ะเบื่อหมาต่างประเทศว่ะ สู้หมาไทยๆยังหนูไม่ได้นอนสบาย สบายสบาย หากเราจะคบกันไป คืนนี้ก็คงต้องไป รอบดึกแม่นอนสบายสบาย <laughs> หากเราจะต้องไปแอบดูไก่ ไอ้ตอมอยากเล่นด้วยไงลูกสตอมอยากเล่นด้วย ไม่เล่นไอ้ตอมมึงไปนอนเลยไปไอ้ตอมไม่เล่น คุณแม่ครับผมอยากเล่นกับพี่เสี่ยคุณแม่ครับผมอยากเล่นกับพี่เสี่ยจังเลยครับคุณแม่ครับคุณแม่ผมอยากเล่นกับพี่เสี่ย กูไม่เล่นเข้าใจไหมไอ้สตอมมึงไปให้ไกลเลยกูบอกกูไม่เล่นก็คือไม่เล่น ไม่เล่นกูจะนอนเดี๋ยวให้แม่เข้าห้องก่อนกูก็จะหายตัวมึงจะหายไปนะ <laughs> ไปหาพี่เถ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยมาออกมาลูกออกมาออกมาไปกินนมมันก่อนไหมไม่กินแม่วันนี้ไม่กินนม เป็นไรลูกเป็นไรไอ้ยักษ์เป็นไร ว่าก็อยากนอนที่นอนแบบเนี้ยมาอ่ะสิตัวไปนอนตัวไปนอนตัวนอนอันนี้ตัวนอนอันนี้นี่ไงตัวนอนเอาจะนอนอันนู้นเหรอไอ้ตัวนี้มันของกูนะมึง ตัวอันนี้นอนอันนี้นอนอันนี้เล่นกันเล่นกัน คุณแม่ครับผมก็อยากนอนครับโอ้โหเราจะนอนได้ไงซ้ำตัว ฮะก็ตัวอย่างกับควายงั้นเลย คุณแม่ผมอยากนอนนะครับ นอนจะให้พอเดินไปหาอีผุดอีป่องก่อน <laughs> นอนลูกไอ้หน่อยเพลงง่วงนอนนะแม่หนูอยากนอนนะครับแม่ปิดประตูเลยแม่เดี๋ยวหนูนอนแล้วเดี๋ยวแม่ปิดประตูนอนดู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 มันอย่ากัดที่นอนนะลูกกัดตีนะ ดูดูดู <laughs> อยากเล่นลูกเลย อยากเล่นเนี่ย น่าเบื่อว่ะคานว่ะ นอนก็ไม่ได้นอนแม่นะน่าเบื่ออ่ะเร็วกัน ไม่เบื่อทำไมอะลูก มองอะไรลูกตัวอะไรมาเนี่ย ตัวอะไรมาเดี๋ยวไปดูก่อนนะไม่ต้องไปนอนเลยเพลงเลย นอนไม่ได้อย่างนี้ตัวมึงออกไปกูจะนอน
เรื่องนี้บูมจะไม่เกี่ยวนะฮะทุกคน ใครมีปัญหาอะไรใครอยากถามอะไรก็ ถามกับเจ้าตัวได้เลยนะฮะใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับหมูทะก็เชิญถามได้เลยนะฮะเรื่องนี้บูมจะไม่เกี่ยวใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เชิญถามกับตัวเองได้เลยค่ะเชิญค่ะ เชิญไหมแม่ เชิญ เชิญแม่ทุกคนคุยกับหมูทะได้เลยนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้บูมจะไม่ยุ่งนะฮะเรื่องนี้บูมจะไม่เกี่ยวนะฮะ เชิญคุยกับหมูทะได้เลยฮะ คุณเชิญคุยหน่อยค่ะ คุณคุยกับแฟนคลับคุณหน่อยค่ะ เพราะเรื่องนี้บูมจะไม่เกี่ยวค่ะ เชิญถามกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะฮะ เชิญถามกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะเพราะว่าเรื่องนี้บูมจะไม่เกี่ยวค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ หมูทะมาแล้วนะคะ ท้าง่วงเหรอคะก็นิดนึงค่ะท้าก็ง่วงนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ด้วยนะคะ แม่มีอะไรจะถามหมูทะได้ถามได้เลยนะคะ หนาวเหรอลูก ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนิดนึงอะค่ะแม่ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าอยู่บนห้องนะคะ ไม่ได้หนาวค่ะเพราะว่า อากาศก็กำลังดีค่ะแม่แม่ค่ะ ไม่หนาวนะคะ หมูทาว่าไม่หนาวเท่าไหร่อะค่ะ เออท้ารู้สึกว่าตอนนี้เสียงท้าค่ะ มันขัดกับบุคลิกมัน พอดีว่าท้ารู้สึกว่าตอนนี้เสียงของท้าค่ะ มันขัดกับบุคลิกท้านิดนึงอะค่ะท้าค่อนข้างจะเรียบร้อยแต่เสียงของท้าตอนนี้รู้สึกท้ารู้สึกว่าเสียงตัวเองแรดมากเลยอะค่ะ แม่แม่มีอะไรจะถามถามได้เลยนะคะ แอบรักใครเหรอคะ จริงๆท้าก็ไม่ติดค่ะ ใครเป็นผู้ชายนะคะท้าก็คุยได้ค่ะ ตอนนี้ก็อยากจะคุยกันไปก่อนนะคะ ก็ที่นอนนุ่มอยู่ค่ะ พอดีว่าแม่บูมซื้อที่นอนให้ท้าค่ะ อยู่ที่ 1,300,000 บาทค่ะ ที่นอนที่ท้านอนอยู่นะคะ เป็นขนเป็ดจากแอฟริกาที่ว่าเป็นสีขาว แอฟริกานี่ไม่ใช่แอฟริกาธรรมดานะคะ เป็นขนเป็ดจากแอฟริกาใต้ผสมแอฟริกาเหนือ และก็แอฟริกากลางนะคะ และเป็ดตัวนี้ที่ท้านอนอยู่นี้นะคะ ก็เป็นเป็ดตัวเมียนะคะ เกิดวันที่ 9 เดือน 9 แล้วก็ปี 2019 ค่ะ ท้าก็เลยชอบที่นอนนี้มากเลยค่ะ มันก็เลยนุ่มมากค่ะ เอ้า ยังไม่ได้นอนดีนะคะ ท้ายังไม่ได้หลับค่ะ แม่แม่มีอะไรถามได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ท้าจะตอบคำถามแม่แม่ค่ะ มีอะไรถามได้เลยนะคะ วันนี้ท้าจะมาตอบคำถามให้กับแม่แม่นะคะ ก็ชีวิตประจำวันทาทาก็นั่งนั่งนอนๆแล้วก็อ่อยผู้ชายไปวันๆค่ะ เพราะว่าก็ แม่บูมให้ท้าทำแค่นี้ค่ะ ออกงานอีเวนต์ไม่หยุดเลยลูก ช่วงนี้ไม่ได้ออกนะคะ แม่แม่ขาโควิดค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอนอนก่อนนะคะ แม่บูมเคยตีหนูไหมใช่ไหมคะ เคยตีหนึ่งครั้งค่ะ เพราะว่า ท้า ท้าดึงผ้าม่านลงมาหนึ่งแผงค่ะ ก็เลยโดนแม่บูมตีไปหนึ่งครั้งนะคะ คือจริงๆทาก็นอนทั้งวี่ทั้งวันแล้วค่ะ แม่แม่กดหัวใจ แม่แม่กดไลค์ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ จะไปรับน้องแมวที่เป็นเพื่อนหมูทะมาดูอยู่ คือบูมยังไม่ได้ไปถามป้านึกเลยอะค่ะว่าใครมีคนเลี้ยงแมวตอนนั้นอยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าบูมกลัวเขาจำกลิ่นกันไม่ได้กลัวโดนกัดอะค่ะ เดี๋ยวบูมต้องไปปรึกษาก่อนนะคะ ถ้าหมูทะทำน้ำพริกหมูทะมาขายแม่แม่จะซื้อกันไหมเอ่ย ถ้าช่วงโควิดทะไม่มีงานทำค่ะ ถ้าหมูทะเอาน้ำพริกแบรนด์น้ำพริกหมูทะมาขายแม่แม่จะซื้อกันไหมคะ เป็นน้ำพริกกากหมู เป็นน้ำพริกแบบ ที่ทานกับข้าวสวยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่แม่สนใจกันไหมคะ ถ้าแม่แม่สนใจหนูก็จะได้มีกำลังใจในการทำค่ะ แม่แม่สนใจกันไหมคะ หนาวใช่ไหมคะ ไม่หนาวมากค่ะ จะฝึกคือตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะทักตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ กลางคืนทาก็นอนตรงนี้ค่ะ ซื้อค่ะชอบกิน เย่เย่เย่ ตอนนี้น้ำหนักของท้าอยู่ที่ 20 โลนะคะ เหมือนจะไม่อ้วนแต่ว่าตอนนี้น้ำหนักท้าอยู่ที่ 20 โลค่ะ แม่บอกว่าสนใจสนใจสนใจ เย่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 ถ้าแม่ถ้าสนใจหนูจะได้ทำขายหนูจะได้มีอะไรทำค่ะ หมูทะเคยงอนไหมเคยค่ะ เวลาที่แม่บูมหนีไปเที่ยวหรือหนีไปกับผู้ชายอะค่ะ กลับมาทะก็จะงอนแล้วก็ไม่คุยด้วยค่ะ 1 วันค่ะ ตื่นเช้ามาทะหิวทะก็ต้องคุยกับแม่ค่ะ เพราะว่าถ้าทะเล่นตัวกับแม่บูมเยอะๆแม่บูมก็ ไม่ได้กินข้าวอะค่ะทะก็เลยเล่นตัวมากไม่ได้ค่ะ ไม่หนาวมากนะคะ แล้วคือตอนนี้ทะหลับแบบจริงจังมากค่ะ สั่งน้ำพริกค่ะ อุ้ยน่ารักจัง นอนไปลูกปะนอนไป นอนไป นอนเลย อ่ะ นอน เดี๋ยวหนูขอนอนก่อนนะ <laughs>
What?